สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Vibe ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของโลกมอเตอร์ไซค์สำหรับสายซิ่ง สายทัวริ่งและสายคลาสสิกที่รักความเร็วบนสองล้อแบบมีสไตล์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาของไอคอนในตำนานจากแบรนด์อิตาลีที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และจิตวิญญาณแห่งการเดินทาง นั่นก็คือ Moto Guzzi Norge 1200 Leggera 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เตรียมสั่นสะเทือนวงการทัวริงไบค์ในปีหน้า มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ถือเป็นการคืนชีพของลาย Norge ที่หายไปนานเกือบ 10 ปี แต่กลับมาคราวนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดดีไซน์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่เทคโนโลยีล้ำยุคและน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมพาคุณไปได้ไกลลบว่าที่เคย Moto Guzzi Norge 1200 Leggera 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของลาย Norge แบบต้นฉบับไว้ได้อย่างครบถ้วนเส้นสายของแฟริงด้านหน้าให้ความรู้สึกมั่นคงแต่โฉบเฉี่ยว ด้วยไฟหน้าแบบ Full LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยมยามค่ำคืน ระบบไฟ DRL แบบรูปตัว V ที่เป็นซิกเนเจอร์ใหม่ของ Moto Guzzi ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน นอกจากนี้บังลมด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ปรับไฟฟ้าได้ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกล ตัวแฟริงด้านข้างและท้ายรถถูกปรับให้เพรียวบางและแอโรไดนามิกมากขึ้น ทำให้อากาศไหลผ่านได้ดีลดแรงปะทะในขณะวิ่งที่ความเร็วสูง โครงสร้างเฟรมแบบท่อเหล็กถูกออกแบบใหม่ให้มีน้ำหนักเบากว่าเดิมกว่า 10 กิโลกรัมทำให้รุ่น Leggera สมชื่อจริงๆ เพราะ Leggera ในภาษาอิตาลีแปลว่าเบาแอลมันก็เบาจริงกว่า Norge รุ่นก่อนหน้านี้ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ Moto Guzzi Norge 1200 Leggera 2026 ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 1,151 ซีซี 4 จังหวะแบบ Longitudinal Mounting หรือวางตามแนวยาวตามสไตล์ของแบรนด์ ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 110 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 115 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 5,000 รอบต่อนาที ทำให้การเร่งแซงในช่วงกลางทางหรือเวลาขึ้นเขามีแรงบิดเหลือเฟือ ระบบเกียร์แบบ 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบไฮดรอลิกแอสซิสที่ทำให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นและลดความเมื่อยมือเวลาเดินทางไกล ระบบคาดานที่เป็นเอกลักษณ์ของ Norge ก็ถูกปรับปรุงให้เงียบขึ้นและลื่นไหลกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับแบบ USD จาก KYB ขนาด 45 มิลลิเมตร ปรับค่า preload และ rebound ได้เต็มรูปแบบด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมซับแทงแยก ปรับ preload ไฟฟ้าได้ผ่านหน้าจอ TFT ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่เปลี่ยนโหลดบ่อย หรือใช้งานร่วมกับผู้ซ้อนระบบเบรกหน้าคู่จานเบรก 320 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เรเดียลจาก Brembo เบรกหลังเดี่ยวขนาด 280 มิลลิเมตรพร้อม ABS Cornering รุ่นล่าสุดจาก Bosch ที่ทำงานร่วมกับ IMU 6 แกนทำให้เบรกได้มั่นใจแม้ขณะเข้าโค้ง หน้าจอแสดงผลเป็น TFT สีขนาด 6.5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Moto Guzzi MIA ใช้ควบคุมเพลงนำทางหรือแม้แต่ดูสถานะมอเตอร์ไซค์ได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมดได้แก่ Turismo Sport Rain และ Custom ซึ่งผู้ขี่สามารถตั้งค่าการตอบสนองของคันเร่ง ระบบ Traction Control และ Engine Braking ได้ตามสไตล์ที่ชอบระบบ Cruise Control ก็มีมาให้พร้อมเช่นกันสำหรับสายทัวริ่งที่เน้นระยะทางยาวๆเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความกว้างรองรับสรีระทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน วัสดุหุ้มเบาะเป็นแบบกันน้ำและระบายอากาศได้ดี ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 23 ลิตรทำระยะทางได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ต่อการเติม 1 ครั้งน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 255 กิโลกรัมแบบพร้อมขี่แต่ด้วยการกระจายน้ำหนักและเฟรมใหม่ทำให้รู้สึกคล่องตัวและสมดุลมากขึ้นเวลาขับขี่ในเมืองหรือเลี้ยวตามโค้งบนถนนเขา ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Norge 1200 Leggera 2026 มาพร้อมระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยควบคุมแรงเบรกของเครื่องยนต์ให้นุ่มนวลเมื่อถอนคันเร่ง ระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทางทั้งขึ้นและลงเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ช่วยให้การขับขี่สนุกขึ้นโดยเฉพาะในโหมดสปอร์ตและยังมี Hill Hold Control ที่ช่วยให้รถไม่ไหลเมื่อออกตัวบนทางลาดชัน ไฟท้ายแบบ LED พร้อมระบบ Emergency Brake Light กระพริบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขี่และคนรอบข้าง สำหรับราคาของ Moto Guzzi Norge 1200 Leggera 2026 ในประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 หรือต้นปี 2026 โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับคู่แข่งใน segment เดียวกันอย่าง BMW R1250 RT หรือ Yamaha FJR 1300 และยังคงความพรีเมียมแบบแบรนด์อิตาเลียนไว้อย่างชัดเจน ทั้งในแง่ดีไซน์วัสดุและเทคโนโลยีที่ให้มาแบบจัดเต็ม สรุปเลยนะครับ Moto Guzzi Norge 1200 Leggera 2026 คันนี้คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว เหมาะกับสายทัวริ่งที่ต้องการความสบาย ความแรงและบุคลิกเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในเสน่ห์ของอิตาลี ชอบการเดินทางที่มีสไตล์และอยากได้มอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Norge 1200 Leggera คือคำตอบที่ใช่แน่นอนแล้วคุณละคิดอย่างไรกับการกลับมาครั้งนี้ของ Norge อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่าง และถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง bikevibe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ